สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปนะครับที่จะมา ขยาย ความคิดเห็น ต่อเนื่องจาก ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในกรณีที่ ล้อแม่เหล็กหมุน กลับทางตลอด นะครับ ซึ่งมันก็ เป็นเรื่องที่เอาเรื่องจริงมาพูด ก็คือเป็นกรณีศึกษาที่มันเกิดขึ้น ในในที่ต่างกันนะครับ ก็คือ คันหนึ่งเนี่ยล้อแม่เหล็กหมุนกลับทางตลอด นะครับ หลังจากที่ถอดท่อทางน้ำมัน แต่พอใส่ท่อทางน้ำมันกลับไป ก็หมุนปกติ อ่า มันก็เป็นกรณีศึกษานะ มันเป็นข้อมูลหนึ่งที่ ผมก็ได้พยายามสอบถามไปยังเจ้าของรถ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เจ้าของรถยืนยัน แล้วก็ช่างทั้งสามคน ก็ยืนยันว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่า พอเรามาลองทดสอบดูกับรถ ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะ จาก ช่างเด่นแห่งกัมพูชานะ กัมพูชาก็คือ Moto Modify นะครับ ก็ได้บอกอาจารย์เดี๋ยวผมจะลองไปทำดูว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็เป็นปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกัน คือหมายความว่าเมื่อเขา ทำอย่างที่บอกไป ปรากฏว่าล้อแม่เหล็กก็หมุนปกติ คือหมุนถอยหลังนิดนึงแล้วก็ไปข้างหน้า รวมไปถึงของอาจารย์สุรยุทธ์ ก็เป็นแบบนั้น คำถามคือ แล้ว คำตอบมันคืออะไร คำตอบสำหรับผม ผมคิดว่าทุกๆอย่างเนี่ย เราอาจจะหาคำตอบไม่ได้ในลักษณะของ ความเป็นไปความเป็นมา จากสิ่งที่เราเห็นนะครับ แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นข้อมูลนะครับที่จะทำให้เราเนี่ย จะได้เอาไปใช้ในการวิเคราะห์หรือแก้ปัญหาได้หากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเรา แต่ไหนๆแล้วผมก็จะเอาคลิปมาให้ดูนะครับ ทั้งสองคลิป นะครับ ทั้งของอาจารย์สุรยุทธ์แล้วก็ของเด่น นะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ทุกอย่างมันเป็นข้อมูลครับ อย่าไปคิดว่า มันเป็น อะไรที่ทำให้เราเสียหาย มันก็เป็นแค่ข้อมูลหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเออ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจากปลาย เหตุของ การเกิดปลายอย่างนี้เนี่ย มันก็เคยเกิดขึ้นณที่ใดที่หนึ่งที่เป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ไป นั่นเองครับ ลองไปชมครับ
ทีนี้ถอดสายน้ำมันนะครับ มาดูที่ ก็ยังเดินหน้าอยู่นะครับ ยังไม่ถอยหลัง ยังเดินหน้าอยู่ครับคันนี้ คลิก ร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมทำ test กับรถสกูปปี้ ตัวใหม่ครับ ที่ เห็นพี่ๆบอกว่าถอด ปลั๊กหัวหัวฉีดออกหรือ ถอดท่อน้ำมันออกแล้วตอนสตาร์ทแล้วมันทำให้ตัวล้อแม่เหล็กหรือพัดลมมันหมุนถอยหลังโอเคตอนนี้รถคันนี้คือผมได้ถอดปลั๊กหัวฉีดออกแล้วเพราะว่าผมเปิดสวิตช์แล้วผมถอดปลั๊กหัวฉีดออกครับเพื่อหลอก กล่อง อี ซี เอ็ม ให้มันทำงานแต่ถ้าเราถอดปลั๊กหัวฉีดก่อนเนี่ย แล้วค่อยมาเปิดสวิตช์เนี่ยคือระบบจะไม่ทำงาน นี่ก็คือผมจะทำหลอกมันก็คือผมจะเปิดสวิตช์ ให้กล่อง อี ซี เอ็ม มันตรวจสอบในระบบเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยถอดปลั๊กทีหลังโอเคครับตอนนี้ผมถอดเรียบร้อยละ ก็ตอนนี้กระพริบ ตอนนี้ผมถอดปลั๊กเรียบร้อยกระพริบสิบสองเนาะรหัสสิบสองก็คือหัวฉีดนะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้ผมจะลองจะสตาร์ทแล้วนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรามา สังเกต ตัว พัดลมกับล้อแม่เหล็กว่าตอนเราสตาร์ทเนี่ยมันหมุนถอยหลังหรือมันไปหน้า ปกติก็คือระบบของพวกสตาร์ทเงียบนะครับมันจะถอยหลังนิดนึง และค่อยไปข้างหน้าเนาะโอเคตอนนี้ผมสตาร์ทนะครับเดี๋ยวดูทุกคนครับ นี่ฮะที่ถอยหลังอันนี้ถอยสแป๊บถอยนิดเดียวนะเดินหน้านะครับเนี่ย เนี่ยครับไปหน้านะฮะเดินหน้าเนี่ยฮะ มันจะถอยนิดเดียวนะฮะมันถอยนิดนึง นี่ครับถอยนิดนึงแล้วก็เดินหน้า นี่เดินหน้านะครับเนี่ย ผมมือผมจับเนี่ยเดินหน้านะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอากระดาษมาให้ดูว่ามันเดินหน้าเดินถอยหลัง โอเคครับตอนนี้ผมเอากระดาษมาใส่ตรงนี้นะครับแต่สมมติถ้ามันเดินหน้าเนี่ยคือกระดาษมันต้องแบบนี้ถ้ามันเดินถอยหลังมันจะพับกระดาษแบบนี้นะครับโอเค ครับตอนนี้ผมสตาร์ทนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เนี่ยแต่นี่จะถอยหลังนิดนึงเห็นไหมแล้วก็ไปหน้าครับ ระบบมันจะเป็นแบบนี้ครับโบสตาร์เตอร์ฮะเนี่ยแล้วก็ไปหน้า เนี่ยฮะ นะครับ ถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวถ้ามันถอยหลังมันจะมันจะดันในตัวกระดาษผมเนี่ยให้มันถอยหลังแล้วก็มันจะไปหน้าหน่อยกลับคืนเอ่อถอยหลังนิดนึงแล้วก็เดินหน้าครับเนี่ยเนี่ยฮะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ย เนี่ย โอเคครับโอเคครับนี่ผมทำประเภทแบบว่า ถอดหัวฉีดออกเพื่อ ไม่ให้หัวฉีดทำงานหรือ ไม่ให้ น้ำมันเบนซินเข้าไปในห้องเผาไหม้เพื่อ อยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าโอเคตอนนี้ผมเทสดูละแล้วก็ผมลองแล้วผมก็ถอดไอ สายออกจากหัวฉีดดูแล้วเพราะ ระบบสองอันนี้ก็คือเหมือนกันเราถอดน้ำมันออก ก็เหมือนกับ ถอดน้ำมันออกเพื่อไม่ให้น้ำมันเบนซินเข้าไปห้องเครื่องบัดครับและก็เราถอดปลั๊กหัวฉีดออกไม่ให้หัวฉีดทำงานก็น้ำมันไม่เข้าห้องเครื่องเหมือนเดิมระบบสองระบบสองอันนี้คือ อันเดียวกันผมลองทดทดสอบทั้งสองอย่างแล้วคือก็เหมือนเดิมก็สตาร์ทปกติของมัน ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็คือที่ผมเคยเจอเนี่ยยังเอ่อ ช่างช่างอ่ะพี่ช่างช่างที่เป็นลูกค้าของผมนะครับ วันนี้เมื่อวานพอดีเลยเมื่อวานเขาโทรมาพี่รถผม ซูเมอร์ครับสตาร์ทและถอยหลังตลอดเลยไม่รู้เป็นไรผมก็ให้เขาไล่ดูว่า ไอ้ไฟสามเฟสเนี่ย สามเฟสที่เข้าในมัดไฟอะครับเขาสลับไหมหรือว่ามาดูไฟสามเฟสครับเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม ว่าเขาสลับไหมเพราะว่าผมเคยเจอที่สลับแล้วมันมันมันถอยหลังสตาร์ทและถอยหลัง สองก็คือผมให้เขามาดูว่า เขา เขาประกอบเครื่องถูกต้องไหมที่เขาประกอบฝาสูบเข้าไปเพื่อทำให้ตัวหัวนกกระจอกครับเพราะว่าหัวนกกระจอกหัวระบบหัวฉีดมันจะมี สองประเภทครับกับ หัวนกกระจอกของไอ้วาล์วน้ำมันกับหัวกระจอกของวาล์วไอเสียไอดีกับไอเสียมันมันจะต่างกันนะครับกลัวผมกลัวเขาใส่สลับเพื่อถ้าสลับเนี่ยคือมันจะตาสตาร์ทไม่ขึ้นไม่ไหวแล้วมันจะถอยหลังคืน สองก็ผมถามว่าพี่ได้ถอดหัวเทียนดูไหม ผมไม่ได้ถอดผมใส่หัวเทียนอยู่ครับก็ให้ผมผมให้เขาถอดเออให้ให้เขา ถ่ายให้ผมดูเขาก็บอกว่าไม่ได้ถอดสตาร์ทปกติ สุดท้ายมา ผมก็บอกเขาพวกนี้ให้พี่ถอดฝาสูบใหม่ แล้วก็ไปเช็คดูวาล์วอีกรอบหนึ่งว่า ตั้งวาล์วถูกต้องตาม standard หรือยัง ปรากฏว่าพี่เขาลื้อใหม่รอบหนึ่ง แกใส่ลูกสูบผิด แกใส่แกใส่ลูกสูบผิดก็คือลูกสูบเราจะมีตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวฝั่ง ไอ ดี กับไอเสีย ครับแกใส่สลับเอาตัว ที่ ลูกสูบฝั่ง ไอ ดี ไปใส่ข้างล่างและฝั่งไอไอเสียมาใส่ข้างบน มันทำให้ ชนกับวาล์วทำให้วาล์วโก่งครับ ทำให้วาล์วโก่งเพื่อคือกำลังอัดจะไม่มีมันจะหลวมไงก็เลยสตาร์ทถอยหลังตลอดเลย ตอนแกเปลี่ยนวาล์วใหม่แล้วก็ประกอบลูกสูบไว้ถูกต้องก็สตาร์ทได้ปกติเหมือนเดิมครับนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เอ่อเรามาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันโอเคครับก็การ test ของผมวันนี้ก็ได้ test ให้พี่ๆได้รู้แล้วว่าการถอดหัวฉีดออกไม่ให้น้ำมันเชื้อเพลิงเข้าในห้องเผาไหม้ ก็คือมันสตาร์ทปกติของมันก็ถอยหลังนิดนึงแล้วก็เดินหน้าปกติของมัน ถอดสายน้ำมันออกจาก หัวฉีด ก็เหมือนเดิมเพราะว่าจริงๆนี่ความคิดของผมนะคือ ระบบสองอันเนี่ยก็คือสองแบบเนี่ยคือก็เหมือนกันแหละครับถอดหัวฉีดไว้ทำงานมันก็ไม่ได้ฉีด น้ำมัน น้ำมันปั๊มน้ำมันเดินอยู่ แต่ถ้าหัวฉีดไม่เปิดมันก็ไม่มีน้ำมันเข้าเชื้อเพลิงมันมีไม่มีน้ำมันเข้าห้องเผาไหม้ ถอด หรือสายยางน้ำมันออกอันนี้อันตรายนะครับแต่ต้องระวังครับ ก็ยังสตาร์ท เหมือนเดิมก็คือหมุนไปไปหน้าเหมือนเดิมครับโอเคครับก็วันนี้ก็ ผมทำคลิปวิดีโอ เพื่อ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับให้ได้รู้ทุกคนว่า ผมลอง test ดูแล้วว่ามันปกติของมันสตาร์ทเดินหน้าของมันปกติครับ สรุปว่า ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ